คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความจากคนที่ มีคำถาม อยากถามคุณว่า Do you miss me? คิดถึงฉันไหมอ่ะ มาดูเป็นยังไงบ้าง เขาน่ะอาจจะเป็นคนที่แบบก่อนหน้ามาเจอคุณนะคะ ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ละมุนมากนะคะ อาจจะเคยมี อาจจะเจออุปสรรค หรือบางคนก็มีชีวิตแบบ dark dark มืดมืดหม่นหม่นมาเนาะ พอได้มามีคุณเนี่ย เหมือนเขารู้สึกถึงการมีความหวัง ครั้งใหม่ในชีวิตนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นความอบอุ่นทำให้เขามองโลกน่ารัก มองโลกสดใสมากขึ้น 2. ถ้าเกิดว่า คุณกับเขานะคะ อาจจะมีเรื่องสะดุด ไม่เข้าใจกัน บางคนก็อาจจะเลิกรากันไป แล้วแต่ว่าเคสประมาณไหน แต่ว่าเขาก็ยังว่าลึกๆยังมีความหวัง กับเรื่องราวของคุณกับเขาอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าฉันจะยังมีหวังได้ไหม หรือฉันหมดหวัง ไปแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ Last night I dream of you เขาบอกว่า เมื่อคืน แอบเก็บคุณไปฝันด้วยล่ะ <laughs> หรืออาจจะเป็นการสื่อว่า คือเขายังคิดถึงคุณ ถึงขั้นเก็บเอาคุณไปฝัน แล้วคุณล่ะ ก่อนนอนเนี่ย คุณมีการคิดถึงเขา หรือฝันถึงเขาบ้างหรือเปล่า Yes, I just believe, just believe, just believe in you เขายังเชื่อมั่นในตัวคุณนะ และยังคงเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ อาจจะไม่ได้สะดุด หรือต่อให้สะดุดเขาบอกว่า ถ้าคนจะใช่ ถ้ามีวันที่เราสอง จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือได้เจอกัน มันจะต้องมีวันนั้น ขอแค่เพียงเชื่อมั่น หรือแม้กระทั่งเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าคุณน่ะ ยังคงมีใจให้เขา ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหน นะคะ แต่ก็มีด้านที่เขากลัวๆเหมือนกันนะ ว่าเขาจะแบบ จะยังมีหวังในความสัมพันธ์นี้ ได้ไหม หรือ เขาก็กลัวๆเหมือนกันว่า คุณน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยไม่น่ารักกับคุณนะคะ อาจจะกลัวว่าคุณอาจจะแบบไม่ อยาก จะให้โอกาสเขาอีกต่อไปแล้ว มีการกลัวหรือแม้กระทั่งก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กลัวว่าแต่จะกลัวอนาคตว่าเฮ้ยเรื่องของเรามันจะไปได้สวยจริงใช่มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า กลัวเก่งเพราะว่าอะไรที่กลัวเพราะอาจจะคาดหวัง ในความรักความสัมพันธ์นี้แบบ มากๆ Just a cup of coffee in every morning with you อ๋ออีกนิดนึง กลัวว่าคุณจะไม่รักเขาด้วยนะ แล้วก็กลัวว่าคุณจะไม่คิดถึงเขา เหมือนที่เขาคิดถึงคุณ ถึงมีแบบอยากจะ remind ไงคำถามไงว่า Do you miss me? ให้รู้ว่ายังคิดถึงเขา ใช่ไหม เขายังสำคัญพอที่คุณจะคิดถึงใช่ไหม Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. เขาบอกว่า แค่ได้ตื่นตอนเช้า มาจิบกาแฟยามเช้า กับคุณนะคะ แค่เนี้ยวันธรรมดาก็เป็นวันที่แสนพิเศษแล้ว ใครในนี้อาจจะแบบชอบดื่มกาแฟยามเช้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณ ไม่ต้องเป็นกาแฟอาจเป็นชาก็ได้ค่ะ หรืออีกในหนึ่งความเป็นกาแฟมันก็อาจยามเช้าคืออะไร กาแฟอุ่นๆร้อนๆบางคนอาจจะดื่มกาแฟเย็นไม่เป็นไร <laughs> อาจจะเป็นความอบอุ่นหรือความหอมละมุนอะไรเงี้ยนะคะเขายังคิดถึงความละมุนของคุณด้วยแหละบางคน ความอ่อนโยนของคุณ Your words of love always save me เขาบอกว่าข้อความดีๆของคุณน่ะ มันเหมือนแบบ มันช่วยชีวิตเขาตลอดเลย หรือมันช่วยแบบปกป้องความรู้สึกเขาตลอดเลยอะค่ะ ต่อให้เขาอาจจะสะดุดอะไรเงี้ย เจอเรื่องยากต่างๆในชีวิตเนี่ย แต่เหมือนข้อความจากคุณน่ะ มันทำให้เขาลุกขึ้นมาแบบ เข้มแข็งอีกครั้งเนาะ โอ๊ยเขามีเรื่องราวมากมาย อยากจะเล่าสู่กันฟังให้คุณได้รับรู้ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณยังอยากจะฟังหรือเปล่า หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งเขานั่นแหละก็อยากรู้ เรื่องราว ความเป็นไปของคุณ บางคนอาจจะแบบว่าอยากจะหาเรื่อง มาคุย มาขอคำปรึกษาคุณด้วยนะคะ และอีกในหนึ่ง เวลาที่คุณแบบอาจจะแบบทำเหมือนแกล้งๆแบบ ขอคำแนะนำ คำปรึกษาจากเขาเนี่ยเหมือนเขารู้สึกพราวว่าเป็นคนที่แบบสามารถช่วยเหลือคุณได้ด้วยนะคะ แต่แอบอยากรู้นะ ว่าในใจเนี่ยยังมีเขาอยู่ใช่ไหม และแน่นอนยังคิดถึงกันไหม <laughs> I don't know what to do แต่ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าฉันควรทำไงดี เนาะบางคนนะคะ เวลาที่เขาทำตัวอีหยังกับคุณเนี่ย ไม่น่ารักกับคุณเนี่ย บางทีก็รู้ตัวนะ แต่อาจจะรู้ตัวช้า หรือรู้แหละว่าไม่โอเค ควรจะมาขอโทษหรืออะไรก็ตามแต่ให้คุณให้อภัยเขา แต่แบบไม่รู้จะทำยังไงดีในการเข้าหาคุณหรือกลัวๆกล้าๆอะไรเงี้ย ขอคิดก่อน บางคนก็แบบไม่ได้รีบเข้ามาง้ออ่ะ เพราะยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าจริงๆว่าควรจะทำยังไงอ่ะ ไม่อยากจะเข้ามาแบบผลีผลามนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้แบบแย่ไปกันใหญ่เนาะ You're so cute เขาบอกว่าคุณน่ารักจัง หรือช่วงนี้คุณอาจจะน่ารักเป็นพิเศษ หรือคุณน่ารักอยู่แล้วแหละนะคะ ไม่ว่าช่วงนี้หรือช่วงไหนแล้ว เวลาที่เขาคิดถึงความน่ารักของคุณมันก็เป็นอะไรที่แบบดีต่อใจนะคะอ๋ออีกนิดนึง แต่ว่าน่ารักกับฉันแค่คนเดียวนะ อย่าไปน่ารักกับใคร อยากจะมาใช้โมเมนต์ดีๆที่เต็มไปด้วยความสุขกับคุณนะคะ ช่วงนี้เขาดูว่าคุณมีความสุขมาก คุณดูสดใสร่าเริง และเขาอยากจะเป็นยังอยากจะอยู่ใน part นั้นน่ะ ในช่วงเวลานั้นน่ะ กับคุณนะคะหรือแค่คิดถึงเวลาที่เราได้แบบเคยยิ้มด้วยกันหัวเราะด้วยกันสำหรับคนที่ไกลกันเนาะ เขาก็รู้สึกมีความสุขใจละนะคะ แต่เอ๊ะ บางทีก็ดูเหมือนสุขเกินไปนะเนี่ย จนลืมฉันไปหรือเปล่า ดูคุณมีความสุขเกินไปจนลืมไปหรือเปล่าว่าเขาอยู่ตรงนี้ เห็นไปก็เลยอยากจะย้ำนิดนึงว่า Do you miss me? Do you miss me? A burning flame rises up inside every time I think of you. Think of ก็เหมือนคิดถึงนั่นแหละค่ะเนาะก็ miss นั่นแหละ A burning flame ก็คือเขารู้สึกเหมือนแบบร้อนๆรุ่มๆอาจจะได้แบบpassion หรือไฟปรารถนานะคะทุกครั้งที่คิดถึงคุณเนาะมันมีความร้อนรุ่มในใจ บางคนก็อาจอยากจะมาเจอแล้วบางคนก็อาจจะร้อนรุ่มด้วยความแบบอย่าไปน่ารักกับใครนะอารมณ์แบบห่วงนิดๆนะคะแหมมีคนมั่นหน้ามั่นใจในนี้ I know you still love me แต่ฉันก็รู้นะ ว่าเธอยังคงมีใจให้กับฉันและยังรักฉันอยู่ใช่ไหมเออแน่ๆและแน่นอนในเมื่อเธอยังรัก ฉันรู้ว่าเธอยังรักยังคิดถึงฉันอยู่ หมายถึงเขาอะเขาว่าคุณยังรักยังคิดถึงเขาอยู่หรือคุณก็ยังมีเขาในใจอะแน่นอนคุณก็ต้องคิดถึงเขานะคะ แต่ขอถามหน่อยได้ป่าวว่า Do you miss me?
อย่างน้อยได้ยินจากคุณทำให้เขารู้สึกว่า ยังเห็นเขาสำคัญเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง สนใจดูดวงส่วนตัวรวมไปถึงออกแบบ วอลล์เปเปอร์ ส่วนบุคคลนะคะ ทักมาได้นะคะ ตามที่ แปะพิกัดไว้ให้นี้ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ